สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยากจะ แมนยานะเอาแบบหัวมันอันนี้มาให้นะคะคนสมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่ามัน มือเสือเนี่ยค่ะทุกคนแต่ว่ายาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมันจะออกสีม่วงทีนี้มันก็แบบ ยาเอาใส่ถังพลาสติกไว้อย่างเงี้ยค่ะคือแบบทิ้งไว้อย่างนี้เลยมันไม่เน่าอ่ะทุกคนคือไม่เน่าแถมว่าแบบ เนี่ยอันเนี้ยมันจะไอ้นี่ไม่อยู่แล้วอ่ะมันใหญ่ขึ้นนะซึ่งก็งงว่าเกิดจากอะไรนะคะจะได้ได้หน่อมันจริงๆเออได้หัวมันจริงคือหัวเนี่ยหัวพื้นฐานนะคะนอกนั้นคือเป็นหัวที่เหมือนน่าจะเกิดขึ้นมาใหม่อ่ะทุกคนเดี๋ยวยาจะคงต้องเอาหัวเก่าเนี่ยลงปลูกสักทีค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอาหัวที่เขางอกเองอ่ะแบบไม่ตายอ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปทำขนมเอ่อทำของหวานดีกว่า เออเนาะ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวยาจะเอาขึ้นนี่นูนะทุกคนคือยาก็ คือยาก็แบบมันหล่นคือมันกลิ้งโอ้โหหนักมากทุกคน อือหือนี่ถุงที่เคย โอ้โหโอ้โหทุกคน <laughs> มันคืออะไรคะมันคืออะไรทุกคน อือหือ สุดๆอะค่ะ เนี่ยทุกคนถุงที่แบบยาใส่มาตั้งแต่แม่เอามาให้นะก็ยังคงอยู่เดี๋ยวยาให้ดู อืมนี่ถุงขาดหมดเลยค่ะ โอ้โหนี่ นี่มีหน่อแบบเหมือนตัวอันใหม่เกิดขึ้นมานะคะนี่เห็นไหม เนี่ยมันหลุดออกอ่ะ มันเหมือนคล้ายๆหัวแบบ หัวมันหัวมันก็น่าจะอยู่ตระกูลเดียวกันเนาะมันเผือกอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะเดี๋ยวยาเอา นี่อยากเตรียมมีดมาด้วยนะ วางแล้วได้หนึ่งหัวแล้วนะทุกคน โอ้โห นี่ดูทุกคนเพื่อนมันเห็นชัดเจนไหมโอ้โหอันนี้ทุกคนดูอ่าขอโทษนะ มันอาจจะเป็นภาพที่ ทุกคนดูโอ้โห มันอาจจะเป็นภาพที่แบบว่าไม่โอเคนะ <laughs> สายคิดอย่างยานี่ โอ้ สายคิดอย่างยาคุณคิดถึงเรื่องอะไรครับทุกคนดู คือมันใช่เหรอ ดูค่ะคิดไม่ซื่อได้เลยนะคะทุกคนโอ้โห นี่เดี๋ยวยาเอาอันนี้ออกหืมดูค่ะ หัวอมชมพูอ้าไม่ใช่ มันจะเป็นออกสีม่วงนะคะทุกคน เอาละว่าดูมีไข่เล็กๆด้วยนะคะ ดูซะก่อนนะคะ เป็นไข่เล็กๆ นี่ค่ะ นี่ถ้าเนื้อข้างในอ่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ดูดูค่ะ คิดได้ คิดไม่ซื่อได้เลยนะคะ ดู นี่หัวแบบหืมออกออกชมพูจริงๆค่ะทุกคน เออ คิดไม่ดี คิดดีไม่ได้เลยนะคะ <laughs> อ่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาหัวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวยาปลูกลงดิน โอ้โห ทุกคนเอ้ย หนูยาวางดีๆให้เห็นนะอันนี้นะคะ โอ้ นี่ก็เป็นหัวใหม่ สุด อ่ะ เดี๋ยวยาเอาหัว อันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเอาไปปลูกนะ ทุกคน เดี๋ยวเอาไปปลูกต่อ โอ้โห ดูค่ะ นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวยา อันนี้ให้ดูแบบชัดๆ อ่า นี่ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่โอ้สวยมากๆ ดูให้ดูชัดๆนะนี่ นี่ เนื้อเขาจะอยู่ประมาณนี้นะอืม ได้อีกแล้วค่ะ โอ้ย จากแค่วางไว้เฉยๆนะ ทุกคนเราก็จะได้หัวใหม่แบบ เนี่ย อันนี้ชัดเจนมากนะ ทุกคนมันจะออกแบบเป็นหัว นี่เป็นคล้ายๆมือจริงๆอ่ะ ถ้าถ้าสมมติว่ายาปลูกไว้ลงดินนะ หัวมันจะดีกว่านี้อีกเยอะเลยนะ ทุกคนมันจะแก่เป็นมือเสือเลยนี่ เนื้อมันจะออกสีม่วงแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ยาทำของหวานกิน โอ้โห จากที่วางไว้เฉยๆอ่ะ ทุกคนใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ แล้วก็ไปไว้ในแบบถัง ก็คือเราคิดว่าเออเดี๋ยวเราจะเอาลงปลูกแหละ แต่มันไม่ตายไม่เน่าอ่ะ ทุกคนก็เขาก็จะเกิดหน่ออ่าเหมือนกับว่าหัวใหม่ขึ้นมา ยังเอามาทำกินได้อีกอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวหน่ออื่นเล็กๆก็เดี๋ยวลงปลูกค่ะทุกคน อื้อหือ เห็นไหมนี่ นี่คือรากนะทุกคน นี่คือรากที่เขาเกิดอยู่ในถังนะ อืม อันนี้น่าจะเป็นหัวเดิมเลยนะคะ อันนี้คือหัวเดิมเลยเนี่ย เนื้อเขาจะค่อนข้างแก่แล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยาฝังลงดินนะคะ เพื่อให้เขาเกิด เกิดใหม่ เดี๋ยวปลูกไว้ที่บ้าน คือมันหายากมาก เพราะว่าคนสมัยโบราณ เอ่อ เขาปลูกเอาไว้นะคะ เป็นมันพื้นเมืองจริงๆค่ะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ยาได้มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แต่ว่าคือเดี๋ยวก็คงแบบว่า มันก็คงจะหายไป เดี๋ยวยามาปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ยาบ้านอยู่นนทบุรีก็เดี๋ยวปลูกเอาไว้ค่ะ มันต้องดีมากๆเลยค่ะทุกคน ของโบราณต้องเก็บไว้นะคะทุกคน นี่ คืออันนี้หัวก็น่าจะเป็นหัวดั้งเดิมดั้งเดิมที่แม่ขุดเอามาให้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวยาฝังลงไปปลูกนะคะ ส่วนอันนู้นนะคะ ในถังอันนี้นะคะ ดูสิทุกคนนี่ เล็กๆน้อยๆก็มีหัว <laughs> ดูหัวน่ารักน่ารักดูทุกคน โอเค นี่ มันเป็นหัวที่เดี๋ยวยาเอาไปทำของหวานนะคะทุกคน ดีมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวยาลงปลูกนะทุกคน ตัวหัวเก่าของยาจะเอาไปปลูกนะ แล้วเราก็จะได้ต้นใหม่สวยๆต่อไปนะ หัวนี่ขึ้นเยอะแยะเลย เดี๋ยวยาเอามาโชว์ตอนที่มีหัวเยอะๆนะคะ ทุกคน เป็น อ่า มันนะคะ มือเสือโบราณนะคะ ยาเอามาจากจังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่าแม่ขุดเอามาให้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะมาปลูกลงนนทบุรีแล้วค่ะ จะได้กินไว้ข้างบ้านนะคะ มีไว้ประดับตัวเองด้วยแหละทุกคน เป็นแบบมันพื้นบ้านที่แม่แบบอยากจะให้ปลูกไว้ที่บ้านตัวเองอยู่นนทบุรีก็เดี๋ยวปลูกลงค่ะ แม่จะได้ดีใจนะทุกคน โอเค ก็มาบอกเล่าแค่นี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์นะทุกคน โอเคจ้า สวัสดีค่ะทุกคน
นี่เลยค่ะ หัวทั้งหมดที่จะเอาไปทำของหวานนะคะ ถ้าเวลาต้มแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็จะออกสีออกขาวๆแล้วก็ม่วงๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ จะสีสวยมากๆนะคะ เป็นมันโบราณนะคะ บอกเลยบ้านไหนมีบ้านนั้นแบบดีดีค่ะทุกคนบอกเลยจริงๆค่ะ โคตรดีจริงๆจริงไหมคะ อ๋อเดี๋ยวให้ดูนะ